เราจะได้มาสักปีเนาะ
สวยมาก ตอนนี้จะดกมากเลยถ้าต่อออกอย่างเงี้ยนะฉีดผ่าดอกได้เลย
เนี่ยเนี่ย
ถ้าฉีดผ่าดอกตอนนี้ได้จะติดดี
อืม
จะดกมากถ้าฉีดตรงนี้ถ้าฉีดช่วงนี้ได้จะไม่ร่วง
ครับ ครับ
จะสวยมาก
อ่า
อันนี้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเยอะ ในช่วงช่วงนี้จะติดดีนะเนี่ยถ้าฉีดอย่างเงี้ย สวย
ครับ
พอมันได้ ได้ฝนมาเงี้ยก็อัดเลย
เราเอาเจ็ตโก้คิดนี่มาฉีดพ่นก่อนการราดสาร
ใช่
เพื่อเป็นการบำรุงต้นใช่ไหมฮะ
บำรุงต้น
มีการเอาเจสโก้คิดนี่มาฉีดดึงใบช่วงบำรุงต้นเนี่ยพี่ดำฉีดกี่รอบดึงใบกี่ครั้งพี่
อันนี้สองรอบโหอันนี้ฉีดถี่มากเลยน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้สมัยก่อนมันจะฉีดเป็นสิบวันสิบห้าวันนี้มันช่วงเร่งด่วนเลยอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ อ่าอันนี้ราดเมื่อไรนะฮะพี่
วันที่ เก้ามิถุนา ดูจากตรงนี้ไปเลยเนี่ย
อ่า
อ้วนใหญ่
อืม
ข้าว โอ้แถวที่ห้าแล้วดำก็ไม่ให้
ช่อสมบูรณ์อ่ะ ก้านดูดิ ดูก้านอ่ะ
พออดหนูไม่ให้เลยวันที่ห้าพอเอาได้ที่สี่แล้วกันสี่ก็สี่ก็สี่
เนาะ
ในในในดอกนี้นะเห็นเม็ดเขียวมาแล้วนะคุณวิ
อือฮึเนี่ย
เนี่ย
เออน่ะ
อะไรเนี่ย
ติดแล้ว
เดี๋ยวขยาวเล่นหน่อยดิ
โอ้โหไปจับขยะมันทำไมอ่ะ ติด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 นะ แล้วเดี๋ยวที่ไอ้ตุ่มๆนี่ก็จะบานออกมาเนี่ย อันนั้นน่ะไปฉีกไปเขย่ามันค่ะ
ช่วย
มันเยอะเกินเหรอ
มันสะอาด
ไม่เขย่าแล้วมันก็ร่วง มันเยอะเกินเหรอ
เต็มเลยอ่ะ เนี่ย
แหมเห็นของอื่นสบายใจจังเนาะเห็นเจ้าของสบายใจไหมเดี๋ยวคุณวิก็ว่าอีกอะ
เนี่ย เนี่ย
แหลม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 เต็มเลยใช้ได้เลย
นวลสวย
แล้วก้านช่อพี่ดูมันมันออกเขียวนะเนี่ย
ใช้ได้เลยเจ๊ดำ
เขียว
นะ ก้านช่อดอกอ่า เขาเรียกว่ามันยังมีการเจริญเติบโตเห็นได้ชัดมันจะมีสีเขียวแล้วครับแล้วก็นวลเยอะ
แข็งแรงต่อการปกป้องลูก
อ่า
เดี๋ยวเวลา
คือกิ่งไม่แห้ง
มันติดลูกอ่ะ
แข็งแรงต่อการปกป้องลูกที่จะเกิดมา
ลูกมันจะใหญ่ ลูกมันจะโตได้เยอะ
วันนี้วันแม่แล้วเนี่ยลำไยจะดูดูแลลูกอย่างดี
เนี่ยยังไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ติดนะนี่ยังลูกปลายอีกนะเนี่ย
ตัวปลายไอ้
อืม
ปลายนี้อีกนะ
ตัวปลายไอ้
อืม
เนี่ยเนี่ย
ตัวปลายตัวดีแหละ
ปลายเนี่ย เนี่ยจะเป็นเป็นตัวเมียอีกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้ตัวปลายไอ้ตัวดี
เนี่ย
จะติดดี
ลูกนะเนี่ย ปลายเนี่ยเนี่ย ยังติดอีกเยอะ
ดิตรงนี้เลย
เหมือนยายพินเป๊ะเลยอ่ะ
อืมก็วันเดียวกันเนาะ
เหมือน มันยาตัวเดียวกันแน่เลยเนี่ยฮะ
เดี๋ยวไอ้ตุ่มๆนี่ดูดิ
ใช้ฮอร์โมนตัวเดียวกันหรือเปล่าทำไมเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
เดียวกันแน่เลย โอ้โหฮอร์โมนตัวเดียวกันจะไม่เหมือนกันได้ยังไง
โอ้ยจะตายเลยโอ้ยจะดำนี่ถ้ามันถ้ามันนี่นะเดี๋ยวมันนี่หน่อยนะมันจะดุมา
เก่งหักแน่ เก่งหักเก่งหัก
โอ้ แล้วดูดิเนี่ยไอ้ตูมก็จะไอ้ตูมก็จะบานอีกไอ้นี่ติดก็ติด
โอ้ เห็นแล้วหนูเครียดไหมเนี่ยคุณวิ
เออเครียด
ติดเยอะเกิน
ใช่ถ้าเป็นอย่าง
ไม่มีคนใช้น้ำตัง เออเครียดแทนนะเนี่ยเออ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราอยากเครียดก็เครียดไปเถอะ